นี่ ทั้งหมดนี่ให้ทายกี่บาทคะ อันนี้มุมสูงนะคะ
บ๊ายบาย
วันนี้เราก็มากินสู้แค่หมดนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ มีที่ตรวจวัดอุณหภูมิด้วยนะคะ
อุณหภูมิของร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือเมนูนะคะ เมนู นี่รายการอาหารอันนี้นะคะ ปื๊ด เราไปหาที่นั่งก่อนนะคะ ปื๊ด ปื๊ดอันนี้คือบรรยากาศ นี่ป่านั่งนี้ก็ได้เนี่ย นี่ไงคะ วันนี้เรามาสายละ
ไม่รู้ตัวไหมเนี่ย
คนมาที่ร้านกันเต็มเลย
ไม่รู้ตัวใช่พอนะมันเนี่ย
อันนี้เรามาอยู่ที่ซุ้มที่6นะคะ เดี๋ยวขอสั่งอาหารแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไข่หมดนะคะ เราสั่งอาหารแล้ว นี่คือบรรยากาศของร้านนะคะ น้ำขวดละ10 บาทนะคะ
มาดูดิ มา
ป๋า อันนี้
ตื้อใจตายตื้อใจตาย
อันนี้เขามีตุ๊กตาขายด้วย
อันนี้เดียว
อันไหนเอาไหน
เอาอันนี้เอาอันนี้
อันนี้หุ่นมือ อ๋อมิกกี้เมาส์เหรอ ฮะ
เอาอันนี้
เอาไหนอันนี้เหรอ
อ่ะ
ไป
ให้เขียนให้หน่อย
อันนี้เอาไปด้วยเหรออันนี้ไม่ต้องเอาหรออันเล็กเกิน
ให้น้อย
นี่เอาน้องตัวนี้ก็ได้นี่ นี่น้องตัวนี้
น้อยเอา ให้น้อยถอยอันนี้
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาไหนเอาไหนเอาให้น้องเอาไป
น้อย
ที่วางภาชนะที่ใช้แล้ว ที่ร้านนี้นะคะ ก็คือบริการตัวเองค่ะ เดี๋ยวเขาถ้าเขาทำอาหารเสร็จแล้ว ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ก็คือให้เราไปรับอาหาร มันจะดัง มันจะดัง เอาเหรอ
นะ
เออ นั่นแหละ มันจะดัง
และตัวนี้อ่ะ
นะคะ
บายบายอ่ะสบายเนื้อดู
ดู บรรยากาศ
มันมีปลา
สวย บรรยากาศร่มรื่น
ปลาดื้อ มา
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้นะคะ
นี่
นี่
แต่ที่สุดท้าย แค่หนูได้นะครับ
โอเคครับ นี่ดูได้ตุ๊กตามาแล้ว
เดี๋ยวจะตายนะครับ
โอเค เราก็มาแล้วนะคะ อันนี้โรตีนมนะคะ10 บาท อันนี้มัตตบะหวาน10 บาท ก๋วยเตี๋ยวก็สาว10 บาทนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ หน้าตา ข้าวผัดพริกไก่ไข่ดาว20 บาท ข้าวไข่เจียว ก็น่าจะ20 บาท ทั้งหมดนี่ให้ทาย นี่ ทั้งหมดนี่ให้ทายกี่บาทคะ อันนี้มุมสูงให้นะคะ
120ค่ะที่ร้านของลูกปลา
มีตุ๊กตา
60 บาทแล้วก็
แล้วก็25 บาทตัวหนึ่งค่ะ
โอลาสใช่ไหมคะ
ค่ะ
160 170 180 190 205 บาทจ้ะ205 บาท
นี่ นี่
5 บาทเงินทอนขอบคุณมาก
ค่ะ ว่า เปิด วันนี้เราหมดไปแค่205 บาทนะคะ อันนี้ร้านกาแฟเพิ่งจะมาเปิดใหม่ ตืดตืดตืด
ได้นะจับบ๊ายบายนะจับ บ๊ายบาย